สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมดร.ศิรวัฒน์คองบุญ จากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรี มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้รายการธรรมสัญจร แสวงบุญแสวงธรรม มาสัญจรยังวัดโป่งแรดตำบลพระพราอำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรีนะครับ ซึ่งมีพระอธิการทิติพันธ์สุขวัตโกเป็นเจ้าอาวาสท่านผู้ชมครับวัดนี้มี เศรษฐกิจฐานรากที่เรียกว่า กลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์นะครับ มีการออมของชุมชน แล้วก็มีพระราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตลอดถึงด้านหลังผมนี่นะครับ ก็จะมีพระเจดีย์ที่เป็นพระธาตุเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเกิดแต่พระวรกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยังมีสิ่งต่างๆที่น่าสนใจอีกเยอะนะครับ ฉะนั้นขอเรียนเชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมได้พร้อมๆกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ผมยืนอยู่กับท่านอาจารย์โอภาสวงศ์เกษมสิรินะครับซึ่งเป็นไวยาวัจกรของวัดโป่งแรด ท่านจะให้ประวัติความเป็นมาของวัดโป่งแรดว่ามีประวัติมีความเป็นมาอย่างไรบ้าง ขอเชิญท่านอาจารย์ครับผม
ครับ วัดโป่งแรดพฤกษารามนะฮะเป็นวัดในชุมชนบ้านโป่งแรด นะครับ ประวัติความเป็นมาของวัดโป่งแรดนั้น วัดโป่งแรดตั้งอยู่หมู่ที่2ตำบลพระพลาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาสบาบ ห่างจากเชิงเขาสบาบประมาณ1กิโลเมตรนะฮะ แล้วก็ห่างจากถนนสุขุมวิท จากหลักกิโลเมตรที่339ประมาณ3กิโลเมตร และก็ห่างจากแม่น้ำจันทบุรี หรือตัวเมืองจันทบุรีนะ ประมาณ8กิโลเมตรนะครับ ปกติแล้วชุมชนบ้านโป่งแรดก่อกำเนิดเกิดมา ในสมัยปีพ.ศ. 2323 ก็สมัยปลายกรุงธนบุรีเป็นราชธานีนะครับ แล้วก็ก่อนที่กรุงรัตนโกสินทร์2 ปีประมาณ2 ปีนะครับ โดยประมาณนั้นในชุมชนพื้นที่โป่งแรดในสมัยก่อนบริเวณนี้น่ะเป็นป่าดงดิบ นะครับ มีทั้งสัตว์ร้ายชุกชุมไม่ว่าจะเป็นพวก ลิงค่างชะนีบาง หรือสัตว์ร้ายใหญ่ๆก็เช่น กระทิงก็มีเสือก็มีหมีก็มีช้างก็มี โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีแรด นะครับแรดปกติในสมัยก่อนเป็นการเล่าขานกันมาว่าในบริเวณแห่งนี้ นะครับมันมีหนองน้ำใหญ่ นะครับกว้างประมาณ1กิโลเมตร ยาวประมาณ3กิโลเมตรซึ่งเป็นเขตแดนหนองน้ำนี้จะแบ่งกั้นระหว่างชุมชนโป่งแรดนี้กับชุมชนบ้านพระพลา นะครับ วัดโป่งแรดของเรา ตั้งอยู่บริเวณด้านทิศตะวันออกของสระน้ำใหญ่ สระน้ำใหญ่มีประวัติเล่ากันมาว่า เป็นที่พำนักที่กินของสัตว์ร้ายต่างๆเช่นเสือสิงห์หมี นะครับแล้วก็แรดเป็นหลักตรงนั้นจะอาศัยหนองน้ำแห่งนี้นะครับเป็นที่พัก และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีแรดอยู่จำนวน2ฝูงนะครับอยู่ฝั่งทิศใต้ของสระน้ำแล้วก็อยู่ฝั่งทิศเหนือของสระน้ำ ส่วนใหญ่แล้วแรด จะอยู่บริเวณชายขอบของ หนองน้ำนี้ และขณะที่แรดลงไปเล่นน้ำมันก็จะคลุกดินคลุกโคลนนะครับขึ้นมาบนริมฝั่งแล้วก็พยายามที่สลัดโคลนสลัดดินนะครับกองเป็นเนินดินนะครับในสมัยนั้น นะครับจนมากมาย จนกระทั่งปัจจุบัน หรือว่าในสมัยก่อนนั้นนะครับประชาชนเลยขนานนาม ชุมชนแห่งนี้ว่าบ้านโป่งแรดนะครับอันนี้ก็คือที่มาที่ไปของบ้านโป่งแรดนี้นะครับ และในปี ต่อมา เรื่อยๆมาแต่ก็นานนะครับตั้งแต่ปี 2323 เป็นต้นมานั้นนะครับมีชาวบ้านที่อยู่บริเวณเนี้ยนะครับก็ มีมติว่าในบริเวณนี้ไม่มีวัดเลยไม่มีที่พักสงฆ์เลย ก็เลยได้ รวมจิตรวมใจศรัทธากันให้บริเวณตรงนี้เป็นที่พักสงฆ์นะครับเพราะนั้นที่พักสงฆ์หลังแรกนะครับก็อยู่บริเวณของวัดโป่งแรดแหล่งเนี้ยอยู่ใกล้ๆกับ คลองโป่งแรด นะครับคลองโป่งแรดก็อยู่ด้านหลังวัดทางด้านโน้นนะครับด้านหลังวัดทางด้านโน้นเป็นคลองโป่งแรดจนกระทั่งมีพระอาจารย์องค์แรกนะครับพระอาจารย์องค์แรกที่เป็นเจ้าอาวาสก็คือพระอาจารย์หัน นะครับแต่ว่าปีพ.ศ.นั้นไม่ปรากฏ นะครับผมไม่สามารถที่จะ ค้นหาได้นะครับพระอาจารย์องค์ที่สองก็คือพระอาจารย์จูคือเจ้าอาวาสองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สามก็คือเจ้าอาวาสท่านชื่อว่าพระอาจารย์พูดนะครับองค์ที่สี่ก็คือพระอาจารย์แถวนะครับแต่พระอาจารย์ทั้งสี่องค์นี้ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสในสมัยก่อนนั้น ท่านได้ลาสิกขาทั้งหมดนะครับท่านได้ลาสิกขาทั้งหมดเพราะนั้นประวัติหลักๆของพระอาจารย์ทั้งสี่องค์นั้นก็คือจะหายไปเลยโดยไม่สามารถที่จะ นำมาหรือว่า พูดคุยได้นะครับเพราะว่าไม่มีประวัติอะไรเขียนไว้เลย ต่อมาปีพ.ศ.
2446 ได้มีพระคุณเจ้าหรือว่าพระที่บวชในวัดโป่งแรดนี่แหละเป็นชุมชนชาวโป่งแรดเช่นเดียวกันนะครับชื่อว่า พระอธิการเจียก พระอธิการเจียกนั้นก็คือเป็นเจ้าอาวาส องค์ที่5นะครับองค์ที่5ต่อมา จนกระทั่งท่านได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะครับสร้างวัด อยู่ริมกับคลองโป่งแรดทางด้านนู้นแล้วก็บริเวณเหล่านี้เป็นที่สร้างวัด ต่อมาท่านได้รับ การแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าพระอุปัชฌาย์เจียก นะครับแต่ฉายาในสมัยนั้นคงจะยังไม่มีหรือว่าหลักฐานมันไม่เกิดก็ไม่รู้ <laughs> นะครับก็เลยไม่มีว่าฉายาของท่านเป็นอะไรนะครับเพราะนั้นชาวบ้านจึงเรียกว่าพระอุปัชฌาย์เจียกในสมัยนั้น ต่อมาปีพ.ศ. 2000 นะครับ456นะครับ2456นะครับท่านพระ อุปัชฌาย์เจียกก็มรณภาพ นะครับมรณภาพ และต่อมาใน สมัยนั้นก็มีพระคุณเจ้าเป็นพระภิกษุ นะครับชื่อว่าทุยนะครับพระภิกษุทุยปัจจุบันนั้นเรา เรียกว่าท่านพ่อทุยทิตะปัญโยนะครับท่านก็ได้รับฉันทานุมัติจากชาวบ้านโป่งแรดในสมัยนั้นนะครับ ก็ รับหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสองค์ต่อมานะครับ และต่อมาท่านก็ได้รับสมณศักดิ์เป็น พระครูประคุณธรรมสารนะครับ สิ่งต่างๆที่ท่านได้ก่อสร้างในสมัยที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสนั้นมีมากมายนะครับเช่นบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถหลังเก่านะหลังเดิมนะไม่ใช่หลังปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็สร้างกุฏิพระอีกเยอะนะครับและสิ่งที่สำคัญที่เป็นที่ระลึกนึกถึง ท่านพ่อถุยทิตะปัญโยก็คือโรงเรียนวัดโป่งแรดและก็ใช้พระนามสมณศักดิ์ส่วนหนึ่งของท่านพ่อถุยทิตะปัญโยก็เลยเป็นโรงเรียนวัดโป่งแรดปะคุณวิทยาคารนะครับคือเป็นโรงเรียนหลังแรก จนกระทั่งต่อมา ท่านมรณภาพ นะครับ ปี 2483 นะครับท่านมรณภาพช่วงนั้นก็มีพระคุณเจ้าชื่อว่า พระภิกษุรอดจาควันโตเนาะก็เป็นคนในหมู่บ้านชุมชนโป่งแรดนี่แหละ นะครับท่านก็บวชอยู่ในนั่นอยู่ในวัดโป่งแรดนี้หลายพรรษาแล้วนะครับ กว่าท่านจะมารับ หน้าที่เป็นเจ้าอาวาสนะครับก็ประมาณ6ปีทีเดียวกว่าท่านจะรับเป็นเจ้าอาวาสนะครับและต่อมา ท่านพ่อรอดจาควันโตนะครับท่านก็รับหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสและหลังจากนั้นนะครับประวัติศาสตร์หรือการก่อสร้างต่างๆที่จารึกไว้โดยการเล่าขานของชาวบ้านโดยการพูดคุยของท่านพ่อรอดจาควันโตในสมัยนั้นที่เขาบันทึกไว้ก็มีมากมาย นะครับมีมากมายทีเดียว เช่น พระอุโบสถ หลังใหม่ นะครับก็ดำเนินการก่อสร้างเมื่อปี 2500 เนาะปี 2500 เริ่ม วางรากฐานวางศิลาฤกษ์นะครับแล้วก็ปรับปรุง นะครับมาเรื่อยๆ จนก่อสร้างหน้าบันนะครับตามหลักฐานที่ปั้นไว้บนหน้าบันโบสถ์นั่นก็ปีพ.ศ. 2505 นะครับ ประมาณนั้นแล้วก็ดำเนินการมาเรื่อยๆจนกระทั่งแล้วเสร็จ นะครับจนกระทั่งแล้วเสร็จ และท่านพ่อรอดจาควันโตนั้นท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูพิสิทธิพัฒนากร นะครับพระครูพิสิทธิพัฒนากร และที่จารึกชื่อของท่านพ่อรอดจาควันโตเป็นพระครูพิสิทธิพัฒนากรก็นำสมณศักดิ์ของท่านนั้นไป นะครับประกอบกับโรงเรียนวัดโป่งแรดหลังที่2ตรงนั้นจะเป็นโรงเรียนวัดโป่งแรดแล้วก็อาคารก็คืออาคารพิสิทธิพัฒนากรนะครับเป็นโรงเรียนวัดโป่งแรดตรงนู้นท่านก็ทำนุบำรุงพระศาสนาทำนุบำรุงเรื่องการศึกษา ในสมัยนั้นก็เช่นเดียวกันท่านก็ มีมติกับชาวบ้านนะครับก่อสร้างพระเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุนะครับพระองค์นี้ขึ้นมานะครับ ที่เราเห็นซุ้มประตูนี้ก็สมัยท่านพ่อรอดจาควันโตนะครับ อีกอันหนึ่งก็เช่นเดียวกัน พระเมรุฌาปนสถานวัดโป่งแรดเช่นเดียวกัน
ครับผม
อันนี้ก็ในสมัย ที่ท่านพ่อรอดจาควันโตจนกระทั่งปีพ.ศ. 2550 ท่านพ่อรอดจาควันโตก็มรณภาพลงอันนี้ก็จะ สิ้นสุดในส่วนของเจ้าอาวาส องค์ที่7นะครับองค์ที่7อันนี้ก็เป็นสิ้นสุดตอนหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็น ประวัติ ส่วนหนึ่งของวัดโป่งแรดตั้งแต่ปี 2323 ถึงปี 2550 นะครับโดยย่อนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับท่านก็ได้รับทราบประวัติความเป็นมาของวัดโป่งแรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยท่านอาจารย์โอภาสวงศ์เกษมสิรินะครับท่านอธิบายอย่างชัดเจนนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับก็มีบุรพาจารย์นะครับผ่านมาทั้ง7รูปด้วยกัน ซึ่งวัดโป่งแรดนั้นก็สร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2323 นะครับแล้วก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา 2512 นะครับก็ถือว่ามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานนะครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านอาจารย์โอภาสนะครับนำเราไปชมพระบรมสารีริกธาตุที่พระธาตุเจดีย์ที่ได้กล่าวถึงเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ โอ้ครับท่านผู้ชมขณะนี้เราอยู่ภายใน เจดีย์นะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นพระธาตุเจดีย์พระธาตุเจดีย์ก็คือเจดีย์ที่มีไว้สำหรับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมที่เกิดแต่พระวรกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นอยากจะให้ท่านอาจารย์โอภาส เล่าความเป็นมาในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ที่พระเจดีย์แห่งนี้ครับ
ในใต้ฐานพระบรม เจดีย์พระบรมสารีริกธาตุนะครับด้านบนก็จะบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยท่านพระรอดจาควันโต และก็ชาวบ้านนะครับอุบาสกอุบาสิกานะครับก็รับมาจากศรีลังกานะครับแล้วก็นำมาประดิษฐานที่พระเจดีย์พระองค์นี้นะครับที่เราได้ก่อสร้างกันมา ก็เป็นพระเจดีย์ เหมือนกับองค์เดิมนะครับที่สมัยท่านพ่อเจียบนู้นนะนานหลายปีแล้วก็ มันบุบสลายโดยธรรมชาติแล้วชุมชนชาวบ้านก็มาสร้างใหม่เป็นพระองค์นี้ ก็แล้วก็ได้อัญเชิญนะครับพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับประดิษฐานอยู่ณสถานที่เจดีย์แห่งนี้ และที่ปรากฏการณ์ที่แปลกๆในเจดีย์แห่งนี้ก็คือเราจะเห็นว่ามีน้ำหยดจากเจดีย์นะครับตลอดเวลานะครับทั้งพรรษาทั้งหน้าแล้งนะครับชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นน้ำพระพุทธมนต์นะครับชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นน้ำพระพุทธมนต์อย่างนั้นเราได้ดำเนินการแก้ไขทั้งหลายสิ่งหลายอย่างแล้วแต่น้ำตรงนี้ก็ไม่หมดไปจากพระเจดีย์องค์นี้ก็เลยต้อง เอาภาชนะมารองรับไว้ให้ชุมชนชาวบ้านหรือว่าอุบาสกอุบาสิกานะครับหรือผู้ที่มีความเชื่อมั่นเชื่อถือในพระพุทธศาสนาในพระบรมสารีริกธาตุของวัดโป่งแรดแห่งนี้ก็นำน้ำพระพุทธมนต์เนี้ยไปประกอบกิจทางพระศาสนานำไปประกอบกิจทางความเป็นมงคลทางความเชื่อมั่นในการค้าขายในความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับก็ ยังมีประชาชนหรืออุบาสกอุบาสิกานะครับมารับน้ำพระพุทธมนต์ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ส่วนที่มันเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกพอสมควรนะครับ
ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังครมุตตมังการบูชาสิ่งที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุดท่านผู้ชมครับพระบรมสารีริกธาตุนั้นเชื่อว่าเป็นส่วนเดียวนะครับที่เกิดแต่พระวรกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับทางคณะกรรมการนะครับท่านเจ้าอาวาสได้ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศศรีลังกาเรียกว่าตัมมะปณิทวีปนะครับ มาประดิษฐานไว้และที่น่าอัศจรรย์ครับก็จะมีน้ำที่หยดลงมาทีละหยดทีละหยดนะครับ ที่ ภายในเจดีย์นี้นะครับชื่อว่าเป็นน้ำพุทธมนต์เพราะว่าหนึ่งเดียวในโลกก็คือพุทธมนต์เป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ของเจดีย์แห่งนี้ครับ ครับจุดที่ผมยืนอยู่ด้านหลังนี้นะครับก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์ที่กอบกู้ชาติเอกราชให้กับสยามประเทศนะครับ ซึ่งสมัยที่พระองค์ตีฝ่าวงล้อมพร้อมทหารกล้า 500 นะครับผ่านเส้นทางปราจีนบุรีนครนายกชลบุรีระยองจนมาถึงเมืองจันทบูรณ์นะครับซึ่งจันทบุรีนั้นก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์และที่วัดโป่งแรดแห่งนี้นะครับก็มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอยู่ด้วยฉะนั้นอยากจะให้อาจารย์โอภาสนะครับได้ เกริ่นเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหน่อยครับ
ครับ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นก็มีความเกี่ยวพันกับวัดโป่งแรดพอสมควรนะครับเพราะว่าเราทราบกันดีว่าวัดโป่งแรด สร้างสมัยปีพ.ศ. 2323 ก็ในสมัยปลายกรุงธนบุรีเพราะกรุงธนบุรีเราทราบอยู่แล้วว่านะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2310 ถึงพ.ศ. 2325 เหตุการณ์บ้านเมืองนะครับมันก็มีมาในสมัยปลายกรุงธนบุรีก็คือว่า ในปีพ.ศ. 2323 นั้นความเกี่ยวพันกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของเรานั้นก็มี ในช่วงนั้นนะครับท่านก็ เป็น ปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ครองกรุงธนบุรีแล้วนะครับในช่วงนั้นก็มีเหตุการณ์ที่กำเนิด ขึ้นมาก็คือในปลายรัชสมัยของท่าน นะครับเกิดกลียุคพอสมควรในบริเวณฝั่งนี้นะครับก็มีกองทัพกัมพูชากองทัพเขมรเดิมนะครับเข้ามาโดยผ่านเขาสบาบเข้ามาแล้วอาจจะมาตั้งนะครับที่สันนิษฐานนะครับที่มาตั้งพระพลานะครับอยู่ที่เชิงเขาสบาบแถวแถวเขาไม้แก้วตรงด้านนู้น นะครับ ก็เกิดเหตุการณ์บางเรื่องนะครับก็มีทหารของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนี่แหละนะครับ ทำหน้าที่นะครับป้องกันเขตบริเวณนี้อาลีราชศัตรูบริเวณนี้นะครับ ในสมัยนั้นก็ยังมี ความเชื่ออยู่ในสมัยนี้เลยว่าในสมัยนั้นมีพระยาฉิมนะครับพระยาฉิมที่ตั้ง กองทัพอยู่บริเวณเชิงเขาไม้แก้วเชิงเขาสบาบ นะครับท่านก็ป้องกันบริเวณแห่งนี้โดยต่อต้านอริราชศัตรูนะครับมันเป็นเรื่องเล่านะครับ ก็จนกระทั่งท่านรวบรวมไพร่พล จนกระทั่ง ไม่ได้แพ้พ่ายหรอก แต่ ท่านก็สละชีวิตสละชีพของท่านนะครับในสมัยนั้นนะครับจนกระทั่งมีปรากฏการณ์ขึ้นมาเมื่อท่านมีคุณงามความดีในการที่จะรักษาประเทศชาติบ้านเมืองในสมัยนั้นนะครับเมื่อท่านตายลงนะครับความเชื่อทางพระพุทธศาสนาก็เลยเกิด มาเป็นลักษณะของโอปปาติกะก็คือชีวิตหลังความตาย ท่านก็ได้รับบารมีนะครับในการที่จะเป็นเทพสถิต เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้นะครับชุมชนชาวบ้านโป่งแรดบริเวณหมู่1หมู่2ทางด้านบนนั้นก็เลยตั้งเป็นศาลเจ้าพ่อเขาน้อย นะครับชื่อว่าศาลเจ้าพ่อเขาน้อยหรือพระนามเดิมของท่านท่านก็ได้รับพระนามว่าพระยาฉิมตรงนั้นปัจจุบันนี้นะครับศาลเจ้าพ่อเขาน้อยก็ตั้งอยู่หมู่ที่1นะครับความสัมพันธ์ตรงนี้แหละ นะครับว่าวัดโป่งแรด จึงต้องมีพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็เลยมีญาติธรรม นะครับมาจากแดนไกลแล้วก็รวบรวมกับ ชาวบ้านอุบาสกอุบาสิกาทายกทายิกาในชาวบ้านโป่งแรดนี่แหละโดยจัดสร้างเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็มีสัญลักษณ์ของแรด นะครับคู่หนึ่งตั้งไว้ นะครับ ไอ้ความเป็นมาเป็นไปนั้นไม่เท่าไหร่แต่ว่าความศักดิ์สิทธิ์ นะครับจะอดที่จะพูดถึงไม่ได้ ความศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ที่เขานับถือกันก็คือประชาชนชาวบ้านโป่งแรด เมื่อมาขอพร แล้วได้สมตามความปรารถนานะครับเขาก็จะนำดาบ มาถวายนำพระมาลามาถวายที่เห็นอยู่เป็น สัญลักษณ์อยู่ตรงนั้นอันนี้ก็เป็น สิ่งที่เรามองเห็นได้ก็เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ที่ยังไม่นานนักนะครับใหม่ๆเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็คือประวัติโดยสังเขปว่าทำไมมีพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประดิษฐานอยู่ที่วัดโป่งแรดของเรานะครับ
ครับขณะนี้ผมอยู่ภายในอุโบสถของวัดโป่งแรดนะครับซึ่งเป็นอุโบสถที่สวยงาม พร้อมด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องราวพุทธประวัติแล้วก็มีอุเทสิกเจดีย์ก็คือพระพุทธรูปหลากหลายองค์นะฉะนั้นอยากจะ เรียนเชิญท่านอาจารย์โอภาสนะครับได้เล่าถึงความเป็นมาของอุโบสถที่มีการพระราชทานวิสุงคามสีมาและพุทธรูปตลอดถึงภาพจิตรกรรมฝาผนังครับผม
พระอุโบสถวัดโป่งแรด หลังนี้นะครับ ทำการก่อสร้างก็แทนพระอุโบสถองค์เดิมนะครับที่อยู่ข้างๆกันนี่แหละในสมัยพระอุปัชฌาย์เจียกในสมัยนู้น และพระอุโบสถนะครับหลังนี้นะครับ วางศิลาฤกษ์เมื่อปีพ.ศ. 2500 นะครับปีพ.ศ. 2500 แล้วก็เริ่มบูรณะเริ่มก่อสร้างนะครับจนกระทั่งปี 2505 นะครับก็เป็นรูปเป็นร่างที่เราได้เห็นกัน นะครับพระประธานในพระอุโบสถหลังนี้ก็คือ สมเด็จพระปฐมศาสดานะครับเพชรยาน รัตนบาลจันทบุรีนะครับซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถหลังนี้ นะครับซึ่งท่านนะครับชื่อที่เราเรียกกันสั้นๆหลวงพ่อของเราก็คือหลวงพ่อสินสุขนะครับหลวงพ่อสินสุขเพชรยานนะครับและก็ชื่อ ขอพระราชทานชื่อท่านนะครับไปเป็นชื่อของศาลาหลังใหญ่ก็คือศาลาสินสุขเพชรยานราชร่วมใจเป็นศาลาหลังใหญ่ตรงนู้นนะครับ พระอุโบสถหลังนี้นะครับก่อสร้างมาก็เป็นระยะเวลายาวนานภายในพระอุโบสถตามผนังนั้นก็เป็นพุทธประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีอุบาสกอุบาสิกาทายกทายิกาแล้วก็พุทธศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับให้นำช่างมาวาดรูปเป็นพระพุทธประวัตินะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในลักษณะนั้น อุโบสถหลังนี้ก็ ใช้ ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาหลายอย่างนะครับเพราะว่าเราได้รับ เป็นลักษณะวิสุงคามสีมาเมื่อปีพ.ศ. 2512 และถ้าเป็นเจ้าวัดองค์ปัจจุบันก็คือพระอธิการทิติพันธ์สุขวัตโกนะครับในสมัยที่ท่านมารับก่อนที่จะมารับตำแหน่งท่านเจ้าวาดนะครับโบสถ์หลังนี้ด้านบนหลังคารั่ว นะครับท่านก็บูรณะปฏิสังขรณ์ นะครับเมื่อปีพ.ศ. 2552 นะครับโดยเปลี่ยนโครงสร้างด้านบนซึ่งเป็นไม้ระแนงเดิมมันผุพังท่านก็เปลี่ยนมาเป็นเหล็กนะครับแล้วก็มุง กระเบื้องหลังใหม่นะครับที่เราเห็นอยู่เป็นสถานที่ แห่งนี้นะครับอนาคตก็คงอยู่ได้อีกหลายๆสิบปีทีเดียวละครับพระอุโบสถของ วัดโปร่งแรดพฤกษารามของเรานะครับ
ครับท่านผู้ชมครับตามที่เราได้รับทราบประวัติไปแล้วนะครับก็คืออุโบสถเป็นเขตพัทธสีมาในการที่พระสงฆ์ท่านประกอบสังฆกรรมวันนี้เราก็ได้ข้อมูลจากท่านอาจารย์โอภาสวงศ์เกษมสิรินะครับต้องขอบคุณอาจารย์ไว้เป็นอย่างสูงครับขอบคุณอาจารย์ครับ ครับท่านผู้ชมครับน่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับภาพจิตรกรรมฝาผนังซึ่งเล่าเรื่องราวพุทธวัตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแสดงปฐมเทศนานะครับซึ่งเราดูแล้วก็ให้ทราบข้อวัดปฏิบัติของพุทธจริยาของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างดีนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่มาที่เมืองจันทบุรีแล้วนะครับขอเรียนเชิญมาที่วัดโป่งแรดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับมากราบสักการะหลวงพ่อเจียกหลวงพ่อทุยนะครับหลวงพ่อรอดนะครับซึ่งเป็นบุรพาจารย์ของวัดนี้และก็ยังมีพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดแต่พระวรกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดถึงหนึ่งเดียวในโลกก็คือน้ำพุทธมนต์ซึ่งหยดมาจากเจดีย์นะครับที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่นะครับ ช่วงถัดไปก็จะเป็นการแสวงธรรมนะครับเราวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรได้กับรัตนาพระอธิการทิติพันธ์สุขวัฒโกนะครับเชิญรับฟังโอวาทธรรมจากท่านได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับช่วงของการแสวงธรรมวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมจะได้สนทนาธรรมกับพระอธิการทิติพันธ์สุขวัฒโกเจ้าอาวาสวัดโป่งแรดนะครับตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีว่าในสังคมปัจจุบันนี้นะครับจะสามารถนำเอาหลักพุทธธรรมข้อใดมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของเราครับกราบนมัสการถามอาจารย์ครับ
เจริญสุขสวัสดีพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ก็มีความยินดี ที่รายการ ธรรมะแสวงบุญแสวงธรรมทางช่อง 11 มาเยี่ยมชม ที่วัดโป่งแรดแห่งนี้ วันนี้ก็ได้สนทนาธรรมกับทาง อาจารย์ด็อกเตอร์ ในเรื่องของการทำหน้าที่นะถ้าพูดถึงธรรมะธรรมะก็คือหน้าที่ ทุกวันนี้บางคนทำไม่ถูกหน้าที่นะก็เลยไม่ถูกธรรมะ ธรรมะคือหน้าที่หมายความว่า ทุกคนมีหน้าที่อะไร เราก็ต้องทำหน้าที่ตัวนั้นให้ถูกให้ดี ให้ถึงที่สุด สิ่งไหน ที่จะไม่เกี่ยวข้องกับหน้าที่เราก็ต้องหลีกเลี่ยง เพื่อที่จะป้องกันปัญหาและอุปสรรค ทั้งหลายที่จะเกิดในวันต่อไปฉะนั้นขอฝากคติธรรมแก่พุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน ด้วยธรรมะที่ว่าทำหน้าที่ให้ถูก ให้ตรงกับหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเช่นว่า เป็นพ่อแม่ก็ต้องอบรมสั่งสอน ลูกหลานให้ดีให้ถูก เป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องสั่งสอนลูกศิษย์ ให้ดีให้ถูกให้มีความรู้ให้มีความเฉลียวฉลาด เพื่อที่จะนำความรู้นั้นไปใช้ในชีวิต ในสังคมของประเทศเรา วันนี้ก็ขออนุโมทนาทางช่อง 11 โดยเฉพาะรายการ แสวงบุญแสวงธรรมนะที่ ได้ทำหน้าที่ของตัวเองในการที่จะ นำพวกท่านทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายเข้าสู่ หลักธรรมโดยการแนะนำวัดต่างๆ วันนี้ก็ขออวยพรให้ คณะ รายการคณะถ่ายธรรมตลอดถึงญาติโยมทุกคนทุกท่าน จงมีสุขภาพพรานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ มีจิตใจเบิกบานแจ่มใสทุกทิพาลาติการเทิน
ครับกราบนมัสการขอบพระคุณครับสาธุ ครับท่านผู้ชมครับพระอาจารย์พระอธิการทิติพันธ์สุขวัตโกท่านเจ้าอาวาสท่านได้ให้คติธรรมนะครับหรือหลักธรรมก็คือการปฏิบัติหน้าตามหน้าที่นะเรียกว่าดิวตี้นะครับถ้าทุกคนปฏิบัติตามหน้าที่แล้วก็จะ มีความสุขนะครับคือแสดงไปตามบทบาทอำนาจหน้าที่ของตนเองฉะนั้นการปฏิบัติตามหน้าที่ก็เป็นหลักธรรมสำคัญ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่า วัดโป่งแรดนั้นนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีท่านใดที่มาที่วัดโป่งแรดแล้วขอเรียนเชิญนะครับมาเคารพ สักการะพระ ราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดแต่พระวรกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปนานแล้วนะครับแต่พระบรมสารีริกธาตุของพระองค์ยังอยู่ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาที่วัดโป่งแรดอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับครั้งหน้ารายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมจะไปสัญจรยังวัดใดจังหวัดใดนั้นนะครับท่านผู้ชมโปรดติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ผมกับพระอาจารย์ทางรายการธรรมสัญจรต้องขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ